เฮ้ยไปทำ quest ไปทำ quest ขึ้นรถขึ้นรถ แน่ต้องถอยรถก่อนขับมานี่ไม่ได้เบรกเลยครับขับมาปุ๊บก็ขับอย่างเดียวเลย นะครับถอย เอา ถอยสิวะรถมันติดเฮียอะไรวะเนี่ย ติดอะไรวะ เอาลุงลุง ลุงมาซ่อมรถทำไมลุงไม่บอกผม อ้าวว่าไงลุงลุงซ่อมรถเสร็จแล้วเหรอ โอ้โหทำไมลุงนี่ซ่อมรถได้ดีมากเลยนะแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะ โอ้โหลุงแม่งซ่อมรถได้ดีมากอ้าวลุงมึงรถกูเป็นรอยไอ้ลุงลุงลุง รถกูเป็นรอยครับลุง รถเป็นรอยรถเป็นรอยอ่ะเอา หัวหัวหายไป โอ้โห โอ้โหข้างหน้านี่บานเลย อย่างนี้สับ โอ้โดนตบโดนตบสับ สับเอ้ยอะไรเนี่ยโดนอือหือ อุ้ยใจเย็นโอ้ โอ้โหโอ้โห ตีน สับ อุ้ยตีน สับ สับ ตีน อุ้ย สับ ตีน สับ อืมตีนตีนเอาไม่ได้ตีนนี่ว่าสับ โอ้โหโอ้โห ลืออ่ะไม่โดนว้าวเอ้ยอือหือจิ้มจิ้มตีน จิ้ม เล็งหัวจิ้มจิ้มเล็งหัวจิ้ม น็อกสิมึงน็อกเลย เฮ้ยไรเดอร์เอ้าคลิกไม่โดนอีกแล้ว จิ้มเล็งหัวเล็งหัว จิ้ม เฮ้ย med kit med kit ไม่ได้อย่างนี้ต้องโดบยา อ่า อีกสักเข็ม อ่า อะไรมึงไม่ตายเหรอฮะมึงไม่ตายเหรอมีเสียงร้องอยู่ แหม่โมซันนี่ไอ้โมยาวนี่ของแรนะฮะหายากซะเหลือเกิน ลองนี่ลอง แบงแบง เออยังไง หันมามองมองอะไรมองอะไร เนี่ยเก็บไว้ดีกว่าแม่งโคตร โคตรแรครับ มาตบหลบได้ฟันฟันมา เฮ้ยตบเอาทำอะไรว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำเหรอร้องมามาลงมาร้องมาลงมาร้องอะไร ไม่เหลือเหลือแต่เหลือแต่หัวแล้ว ทำอะไรทำอะไรตัดขาตัดขาอือหือผมนี่ก็
ผมนี่ก็เพกเลยครับ
ถังถังบอลไอ้ถังแม่ง หวั่นใจ เป็นไงล่ะ ดูหน้า <laughs> ดูหน้า เป็นไรเป็นไร โอ้หัวหายไปเลย โอ้โหโอ้โหตัวอะไรวะน่ะเดินเดินกลับไม่ถูกแล้วเดินกลับมานี่เจอตัวอะไรไม่รู้ครับ จังหวะนี้อ้าวอ้าวอ้าวมึงมามึงมาเป็นไรเป็นไร ตีนก่อนเลยฟันโบกสะบัดพัดมาเลยเว้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยต้องตีนเหรออ้าวใช้ตีนเป็น อ้าวมาหมัด มวยเหี้ยมาหมัดมวยไอ้สัส โอ้ย เฮ้ยเชี่ยจะตายห่าโอ้ดูหน้า โอ้แม่งน่ากลัวมากครับอืม โอ้คอไม่ขาด ฟันให้ขาดเนี่ยอ้าวอาวุธมันเสียด้วยนี่ว่ะเออลืมไปอย่าฟันอย่าฟันไม่ได้ครับ โอ้วิ่งมาแต่ไกลเลยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้วใจเย็น โอ้โหโอ้โหทีเดียวตายทีเดียวตายนั่นไงเฮ้ยยังยังไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยอ้อยังไงอ้อยังไงสเต็ป เออทำไมอะฮะฮะ กูทีเดียวกูตายนะไอ้สัตว์ เฮ้ยอ้อสเต็ปสเต็ปหลบได้ อุ้ย ยังไม่ตายยังไม่ตายเว้ยมามามาไอ้สัตว์หลอดเดียวใจสู้เว้ยมามามึงเป็นเหี้ยอะไรมาต่อยกูเฮ้ยหลบได้อ้าวไอ้สัตว์หลบไม่ได้เฉยแม่งมาถูกทางโอ้โหข้างในตนชนแม่งมึงมึงอะไรมึงโบกสะบัดปัดมาเร็วเว้ย เอื้อตาย ตายวะโอ้แม่งไม่ตายวะ ถึก ถึกเหรอ ถึกเหรอ โอ้หัวนี่หายไปเลยครับเดี๋ยวลงมาดูผลงานโอ้ไม่น่าลงแล้วนะข้างหลังเต็มเลย ขึ้นขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงเขาบอกว่าขึ้นที่สูงซอมบี้จะตีไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ทำไมอ่ะทำไมฮะ โอ้เจอนี่ โบกสะบัดปั๊บมาเร็วเว้ยอืม อืม ยังไงอืมอืมทำไมทำไม สับหน้าหน้าแหกไปสิไหนผลงานอยู่ไหนวะ ผลงานอยู่ไหนวะไม่ใช่ตัวนี้ดิตัวไหนอะผลงานไปไหนอะ หายไปไหนอะ ผลงานกูไปไหนผลงานอะผลงานกูไปไหน เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ชนแม่งเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมฮะ อย่าบอกว่าโดนแดกไปแล้วอะโอ้ยไม่หรอกแดกเร็วเหลือเกิน นี่ไงเดี๋ยวแถวนี้วะเอ้ยเนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วใช่นี่วะ ไม่ใช่วะตัวไหนวะ เอ้าแล้วมันไปไหนอะ เฮ้ยกูชนเหยียบลงดินเลยนะเนี่ย เฮ้ยแม่งไปไหนวะ โอ้โห เวลาเฮียอะไรยากๆนี่มึงก็จะให้กูทำตลอดเลยนะ เอ ไอ นี่แม่งเป็นเฮียอะไรกันนะ <laughs> อะไรยากๆนี่แม่งให้เราทำตลอดครับ เปิดตะกร้าโชว์หน้าเลย เออเออเอาเอาเออโอ้ยโอ้โห โอ้สองหลอดครึ่งสองหลอดกูหายไปแล้ว ผมนี่ช็อกเลยครับ เป็นไรเป็นไรมันลงมาร้องมาหงมาเฮือ อ่ะต่อยทุบทุบอันนี้อ่าอ่าอ่าต่อย เอาต่อยไม่โดนทุบ ลบ ทุบอ่ะร้องร้องร้องทำไมร้องทำไมโอ้ยแม่ง อะไรวะเฮ้ยอ่าอ่าทางว่ายน้ำอีก ว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำ อะไรมันลงมาร้อง ร้องทำไมเข้าไปในป่านู่นหลับลับในดงเนี่ย ฮะเฮ้ยเฮ้ย ทุบแขนหักอ่ะ ไม่หักว่าไม่หัก เอาหลบได้ทุบโอ้ยหลบไม่ได้โอ้
หลบไม่ได้
โห อย่าเรียกว่าต่อยเลยครับอย่างนี้ ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องบางขจันแล้วบางกระจันบางกระจันบางกระจันนี่เอออยู่อยู่ที่มัน ไม่ได้แล้วเว้ยเออเล่นกับแม่งเยอะแล้ว เฮ้ยโอ้โหอันนี้โดนเอาไม่โดนเว้ย โอ้โหผมนี่หลบตามเลยครับ แม่งมันจัดผมนี่หลบตามเลยอืมยังไงยังไงทีเดียวทีเดียวโอ้โห โอ้โหผมนี่ อะไรเนี่ยมึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยตีนตีน ฟัน เฮ้ย อย่าหัวหน้าเผ่ากู เดี๋ยวแม่งตายขี้เกียจเริ่มมาแล้วกินใหม่ อ้วนอ้วนเหรออ้วนเหรอโอ้โห อ่ามึงนำดิมึงวิ่งเลยมึงวิ่งเลยวิ่งดิ กูบอกให้มึงวิ่งไงเมื่อกี้แม่งวิ่งใส่ เห็นไหมครับเมื่อกี้เอาเป็นว่าผมเปลี่ยนไปใช้สมุไรก่อนแล้วกัน นะ
Maybe there's something inside.
เราเก็บตัวเล็กให้หมดก่อนครับ ให้ต้องบอกว่าตัวเท่าเราครับ ฟันแม่งอืมตูดบานเลยมึง เอามาอย่างนะพี่อ้วนพี่อ้วนตีนตีนตอกอุ้ยตอกหน้าอุ้ยเจ็บเจ็บจะตายเดี๋ยวกินก่อน อย่าเพิ่งมาใจเย็นใจเย็นขอหยิบสักลูก อืมมามา เอาไงเฮ้ยเดี๋ยวค้อนค้อนค้อนคาด เฮ้ยหลบได้ทุบทุบหลบได้ทุบอะไรมาร้องเหรอร้องอะไร โอ้โหหลบได้ทุบทุบเฮ้ยทุบทุบอ้าวต่อยไปโดนท้าว่ายน้ำนี่อุ้ย อ้าวไม่น่าเลยเข้าไปหาแม่งเลยตังกูหกร้อยสี่บาทตังกูตังตังกูมึงเอาตังกูคืนมา ไอ้เหี้ยมาหมัดแรกแม่งต่อยโดนเลย ตัง ตังกูคืนมา ว้ามึงแดกก๋วยเตี๋ยวอ่ะไม่จ่ายตัง เฮ้ยเหี้ยเลยเหลือแขนนึงครับแม่ ฟันดิฟันดิ อืมซ้ำซ้ำ
The bigger they are,
อ้าวตังกูอ่ะโอ้โหลุงมาตั้งนานมึงพากูมาท่าเรือมึงเดินมากับกูก็ได้ไปห้องไปเนี่ยตรงศูนย์วิจัยกูขับรถมาลุงแม่งพากูเสียเวลาตายห่าเสียตังค์อีกโอ้ยลุงมึง ลุงจำไว้เลยนะวันหลังเวลามึงจะมาเนี่ยมึงให้กูขับรถมาก็ได้ไอ้สัตว์ไม่ต้องพากูเดินมาโอเควันละห้อยเฮียอะไรเนี่ยเต็มตัว โอ้ยพระเจ้าตื่นยังตื่นยังมองหน้าตื่นยังลุงดูตาคำเคิมนะเมื่อคืนกินเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ